ต้องบอกก่อนว่าหนูมีแฟนแฟนเก่าอ่ะสามคน
ที่เรียกว่าแฟนที่เหลือคิดว่าแขกนะคะ
เออใช่ <laughs> เขาก็ทักมาว่าเป็นไงบ้างบาบาบามาหนูก็เออสบายดีทำไมหรออะไรอย่างเงี้ยแล้วทีเนี้ยหนูเพิ่งรู้ว่าคนแรกกับคนที่สองหนูคบกัน แล้วหนูมากินยาตาย ตาแม่เส้นเลือดแดงๆขึ้นนะแล้วก็ตาขาวลงมาเป็นสีเหลืองไปเลยอ่ะกลัวตายแม่
อย่ามาเล่นกับไฟ ร้อนๆจะไม่ดีฉันกลัวจะไม่ปลอดภัย Just stay away from me ถ้าเข้ามาเล่น
อุ้ยแม่
เล่นกับใจแบบนี้ก็ไม่เอา just fine boy fine boy yeah yeah.
เอาละค่ะกลับมาแล้วนะคะกับหญิงขอร้องนะคะสำหรับวีคนี้ต้องบอกเลยว่าแขกรับเชิญของเราอ่ะแซ่บมาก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 เขาเริ่มมาจากการเป็นบล็อกเกอร์แล้วก็เป็น TikToker แต่ตอนนี้เขาเป็นดาราสาวท่านหนึ่งแต่ก่อนจะไปพบกับเขานะคะฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้หญิงด้วยอ่ะขอเชิญพบกับม้าม่วงหรือว่าน้องหนุ่มค่ะเป็นไงคะชีวิตช่วงนี้ทำอะไรอยู่บ้าง
ตอนนี้ก็นั่งคุยกับพี่หญิงค่ะ
ขอบคุณค่ะ หมายถึงงานค่ะ
อ๋องานงานตอนนี้ก็มีอ่ารีวิวสินค้าทั่วไปค่ะแม่แล้วก็ทำเพจกับเพื่อน
อ่า
Powerpuffgay พวกใหม่อาเต้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีถ่ายซิทคอม
เขาโอเค อ่า ฉันต้องบอกว่าเป็นดาราสาวท่านหนึ่งอ่าแต่ว่ามาถึงรายการนี้รู้ใช่ไหมว่าเขาจะคุยกันเรื่องอะไร
<laughs> เฮ้ยไม่รู้เลยอะโปรดิวเซอร์ไม่ได้บอกหนูอะแม่
ตอแหลเหมือนกันเนาะเป็นคนตอแหลเหมือนกันเนาะตั้งแต่อยู่ต่างจังหวัดเลยเป็นคนอุบลใช่ไหม
เป็นคนอุบลราชธานีค่ะฮะเป็นสาวอุบลนั่นเป็นสาวอีสานคนอีสานแม่
เราเป็นสาวอุบลราชธานี มันจะแสบจังจีล่ะ
โอ้เป็นสาวหมูย่อ
<laughs> เป็นไงบ้างความรักตอนนั้น
ก็ หนูไม่มีแฟนจนตั้งแต่เกิดมาจนถึงอ่ามหาลัยปีหนึ่งเราไปเที่ยววันเกิดเพื่อนเพื่อนไปจัดวันเกิดที่จังหวัดข้างๆเราก็นั่งรถไฟไป
อ่า
กับเพื่อนอะไร
ต้องไกลประมาณนึงแหละถ้านั่งรถไฟอ่ะอ่า
ไกลไกลกันประมาณหนึ่งเสร็จปุ๊บเราก็โอเคปาร์ตี้ตอนนั้นหนูไม่เคยกินเหล้าเลยขึ้นมหาลัยแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยอยากลอง
เออ
เราก็เลยกินกินไปแล้วเพื่อนของเพื่อน
อ่า อ่า
คนที่อ่ะเขามาจีบหนู
ไม่เคยมีความรักแล้วครั้งแรกก็พูดก็จีบเลย
ใช่ครูก็จีบเลยหนูรู้สึกว่าเอ้ยเขาหล่อ
เอ้ยสวยอ่ะ
แล้วทีเนี้ยหนูก็ตื่นเช้ามาหนูก็กลับบ้านกลับคือกลับอุบล
อ่ากลับอุบล
เพื่ออันนั้น
นั่งรถไฟกลับ
เขาก็โอเคเขาก็ไลน์มาจีบเลยเสร็จปุ๊บก็นั่นแหละก็เจอกันก็ไปมาหาสู่กันเขานั่งรถไฟมาหาเราเรานั่งรถไฟไปหาเขา อะไรเงี้ยใช่
Long distance relationship
เสร็จปุ๊บก็ เลิกกัน
เพราะ
เขามีคนอื่น
อืม
อืมเขาคุยกันกับคนอื่นเพราะตอนนั้นอ่ะหนูจำได้เลยว่าจะออกไปกินข้าวกันแล้วทีนี้มีโทรศัพท์เข้า
อ่า ค่ะ
หนูก็เลยอ้าวใครโทรมาหนูก็เลยรับ
อืม
ฮัลโหลครับอย่างเงี้ยหนูก็เขาก็ครับอ้าวเขาก็บอกอ้าวพี่หนุ่มเหรออ้าวใครอ่ะทำไมรู้
อืม
เอายังไม่เลิกกันเหรอครับเขาบอกว่าเขาเขาเลิกกับพี่แล้วนะเอ้ยหนูก็เลยแบบ เอา
ชาไหมตอนนั้นชาเลยไหม
หรอชาอึ้งก็เลยบอก เอาเหรอ
อืม
เออเนี่ยเลิกกันแล้วพี่มาเอาของ
อุ้ย
หนูก็เลยอย่างเงี้ยปุ๊บ โอเคครับหนูก็ตัดสายปุ๊บออกมาแล้วนั่นแหละ ใครหรออะไรอย่างเงี้ยบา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 เนี่ยเฮ้อแล้วก็อารมณ์ร้อนด้วยก็ต่อย
อ่า ต่อยเขา
ต่อยดิต่อยดิ ก็ต่อยเลยเขาก็ไม่ทำอะไรหนูคือแบบ
เพราะว่าเขาเขา
เออ
เขายมไปแล้วอีก
งาเขาโยนไปแล้วหนูก็ต่อยเลยต่อยต่อยแบบ
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ ก็ต่อยจริงเลยเหรอ
เออหนูก็ต่อยจริงๆเลยเสร็จปุ๊บเขาก็แบบขอโทษแบบไม่เขาก็แบบเออเขาก็ยอมยอมบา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 ไปหนูก็เลยโอเคกลับบ้านหนูก็เออโอเคเลิก
อ๋อแล้วเขาต่อยกลับไหม เขาก็แบบยอม อืม อืมนี่คือรักครั้งแรกด้วยนะอืม
ใช่รักครั้งแรกแล้วหนู มากินยาตาย
เฮ้ย
เออกินยาพารากระปุกเท่าเนี้ย
คบกี่ปีคนนี้
ไม่ถึงปีแม่สามเดือน
โอ้โหสามเดือน
แต่ด้วยความแต่ด้วยความ
แต่ก็มันคือแบบรักครั้งแรกอะเนาะอืม
แต่ด้วยความรักครั้งแรกมันทำให้รู้สึกว่า อุ้ยอกหักมากเฮิร์ตมากฉันไม่เคยมีแฟนแต่อยู่ๆคนคนนี้เข้ามาทำแบบเหมือนแฟนเป็นแฟนอะอะไรอย่างเงี้ยใช่
อืมดูแลเรา
แล้วเราเลยรู้สึกว่าเราไม่มีภูมิคุ้มกันเรื่องนี้เพราะว่านี่ก็คือคนแรกของเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ไม่มีใครให้คำปรึกษาเรื่องความรักเลย
อืม เด็กด้วยแหละอืม
ใช่เด็กด้วยแล้วเสร็จปุ๊บก็นั่นแหละกินยาตาย
อืม
เสร็จปุ๊บกินไป กลัวตายแม่ กลัวตายคิดไปคิดมาเออเวียนหัวแม่เชื่อปะหนูมองอย่างเงี้ยทุกอย่างคือหมุนอย่างนี้เลย
หรอ
หมุนแบบ Doctor Strange เลยแบบในโลก Doctor Strange น่ะเออแบบหมุนหมุนหมุนหนูก็แบบตอนวันที่สองแบบ
อ๋อ
ตาหนูมันเริ่มเหลือง
อ้าวนี่คือวันวันแรกกินก็ยังไม่มีอะไร
วันแรกกินไม่ไม่มีอะไรแต่แค่เวียนหัวแล้วก็อ้วกทุกห้านาที
แต่ก็มึนอ้วก อืมอืมวันที่สอง
อะไรอย่างเงี้ย วันที่สองเริ่มไม่ไหวเริ่มเหนื่อยแล้วก็
อืม
ตาแม่เส้นเลือดแดงๆขึ้นอ่ะแล้วก็ตาขาวลงมาเป็นสีเหลืองไปเลยอ่ะมันเหมือนในหนังเออมัน
อืม อืมเหมือนไตไตมันทำงานหนัก
โหดมากแล้วปากแตกเป็นขุยเลยแบบ
อืม
โทรหาเพื่อนเลยมึงกูไม่ไหวแล้ว
อืม
พากูไปหาหมอหน่อยอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ขับมอไซค์
อืม ยังจะขับเอง
หนูก็ขับมอไซค์ไปคลินิกก่อน
อ่าไปคลินิกอ่ะ
คลินิกบอกว่าไม่ได้ไปโรงพยาบาลคุณจะตายจริงนะเนี่ยอะไรอย่างเฮ้ยกูจะตายจริงมึงกูจะตายจริงเพื่อนมาโอเคมึงไปโรงพยาบาลเลยโอเคก็ไปโรงพยาบาลคือหมอก็บอกว่าตับวายเฉียบพลันเออตอนนั้นมันตับวายเฉียบพลัน
อืม อืม อืมเพราะมัน ยามันทำมันเยอะเกินไป
ใช่แล้วทีเนี้ยเขาบอกว่าล้างท้องไม่ได้แล้วเพราะว่ามันซึมเข้า
อืมกระแสเลือดไปหมดแล้ว
ร่างกายแล้วใช่มันซึมเข้าตัวหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ทำได้อย่างเดียวคือมันเป็นยาอะไรไม่รู้แบบกระปุกเท่านี้เป็นเหมือนน้ำเกลือกระปุกเท่านี้แล้วก็เสียบเข้าแบบ แม่เชื่อปะเสียบเข้าไปปุ๊บทิ้งไว้ประมาณสองนาทีทุกสิ่งทุกอย่างออกมาหมดเลย
อ้วก
เหงื่ออ้วกเป็นสีเหลืองสีแดงตัวหนูเปียกหนูทรมานมากแบบตอนนั้นคือแบบเหมือนมันขับออกให้หมดอะอะไรอย่างเงี้ยอยู่โรงพยาบาลประมาณ ประมาณไม่ถึงสิบวัน แล้วก็นั่นแหละ
อืม
แล้วก็ออกแล้วหนูก็บอกกันที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยว่า หนุ่มคนเดิมอ่ะมันตายไปแล้วนะ แล้วหนุ่มคนใหม่มันจะไม่มีเรื่องแบบนี้ หรือไม่มีให้เรื่องให้เสียใจอีก
อีก อืม
ใช่
แล้ววันนั้นคือเป็นวันที่บอกพ่อแม่เลยไหม come out เลยไหม
บอกบอกเลยเพราะว่าตอนนั้นเราไม่ได้บอกว่าเราคบผู้ชายด้วย
อืม อืม
อันนี้ก็คือครั้งแรกที่บอก
อืมแล้วพ่อแม่ว่าไงตอนนั้น
ก็รู้นานแล้วทำไมไม่บอกสักที
<laughs> แล้วพอเลิกกับคนนั้นไปมีครั้งต่อไปความรักครั้งต่อไปเป็นไง
ต้องบอกก่อนว่าหนูมีแฟนทั้งหมดแฟนเก่าอ่ะสามคน
ที่เรียกว่าแฟนที่เหลือคิดว่าแขกนะคะ
เออใช่
เราไม่เราไม่คุยเรื่องแฟนเราคุยเรื่องแขกเลยได้ไหม
เออ อ่า
เออ อ่ะคนต่อไปเอาแฟนก่อนเอาแฟนก่อน
ก็คือคนที่สองเขาก็ทัก Facebook มาเขาก็บอกว่าคบกับคนนี้เหรอก็คือคนแรก
อื ม อ่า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 
คนคนแรกของหนูก็แบบอ้าวรู้จักกันเหรอเออเคยเคยรู้จักอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะข้ามข้ามข้ามมาช่วงมี Facebook แล้ว
อ่าใช่แล้วเขาก็บอกเออรู้จักอะไรอย่างเงี้ยเสร็จปุ๊บหนูก็อืมอืมแล้วทีเนี้ยเขาก็เริ่มทักมาจีบทักมาจีบ
อ่าผ่านเวลามา อืม
หนูก็คบกันแล้วเขาอยู่แปดริ้ว หนูนั่งนครชัยแอร์
ชอบชอบคบคนต่างจังหวัดแบบว่า
เออตอนนั้นเป็นอะไรไม่รู้อ่ะ
เออแล้วอยู่อุบล ชอบคนแปดริ้ว
ใช่
ไกลอยู่นะ
ไกลดิ
<laughs>
สมมติว่าหยุดนักขัตฤกษ์เนาะมันจะแบบสามวันอย่างเงี้ย
เออเออเออ อ่านั่งรถนครชัยแอร์มา
หนูอ่านครชัยแอร์ไปเลยคือคือเลิกเรียนเสร็จปุ๊บนั่งนครชัยแอร์ไป
เออ ทุ่มเทเราอะ
ใช่ทุ่มเทใช่ถวายไปถึงที
เออ่
อะไรคุยเริ่มคุยกันก็เริ่มไปไปมามากันอะไรอย่างเงี้ยเสร็จ
อื ม
คือ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือเลิกกันเพราะว่าหนูงี่เง่าเสร็จปุ๊บก็ผ่านไปเวลาเป็นปีอยู่
อืม
คนแรกทักมาเขาก็ทักมาว่าเป็นไงบ้างบาบาบามาหนูก็เออสบายดีทำไมหรออะไรอย่างเงี้ยแล้วทีเนี้ยหนูเพิ่งรู้ว่าเขา
อืม
คนแรกกับคนที่สองหนูคบกัน
It's a small world มากๆมันไปเจอกันได้ยังไงอ่ะ
<laughs> ตรงป่า เหมือนอย่างที่หนูบอกว่าเขาสองคนเคยคุยกันก่อนที่จะมาคุยกับหนูก่อนที่จะมาคบกับหนู เออ
<laughs>
<laughs> นั่นแหละหนูก็เลยแบบ ตอนนั้นเสียใจร้องไห้แบบโอ้ยเหี้ยคน
อืม พีคเหมือนกันนะแฟนกับแฟนไปเจอกันน่ะ
พีค เสร็จปุ๊บหนูก็ถามว่าแล้วพวกเธอคบกันเป็นไงบ้างอะไรเขาก็บอกว่า
อ่า
ก็ไม่ค่อย happy เท่าไหร่หนูก็อ้าวเพราะอะไรเขาก็พิมพ์พิมพ์มาแหละบ้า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 
นี่คือคนแรกนะคนแรกพูด
ใช่คนแรกที่พูดมา ผ่านไปวันสองวันนี่แหละแม่ไอ้คนที่สองก็ทักมาหาหนูเขาก็ถามหนูแล้วเป็นไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยบอก
อืม
ไม่ได้เป็นอะไรก็บอกแฟนเธอด้วยเลิกทักมาหาฉันได้แล้ว เฮียปะ เฮียปะ
เรามันแน่
เฮียปะ
ชอบ
เออหนูก็เลยบอกเขาเลยบอกทักว่าอะไรอ่ะเขาก็บอกว่าเขาคบกับเธอเขาไม่มีความสุข
อุ้ย
เฮียปะ
แรงอ่ะ
มึงทำกับกูก่อนปะ ใช่แล้วเขาเขาก็บอก
แล้วนางแล้วนางเลิกกันไหม
ทำไมเขาต้องพูดอย่างนั้นเรื่องจริงเหรอ อ่าเดี๋ยวแคปให้ดูก็ได้แป๊บนึง
แต่ว่าตลอดเวลาเป็นนางเอกนะอ๋อเดี๋ยวเราแคปให้ดูก็ได้แต่กิริยาที่ทำอะ
เออ เนอะ
เฮี้ยค่ะ
เสร็จปุ๊บหนูก็ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดก็แคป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 
ไม่แคปอันเดียวด้วย
ไม่มันก็เป็นต่อต่อกันว่าเขาพูดอะไรบ้างเสร็จปุ๊บหนูก็อ้าวทำไมต้องถามเนี่ยก็เคยมีประเด็นว่าเขาไปคุยกับคนอื่นไอ้คนที่สองพูดให้เราฟังอย่างนี้
อืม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 โดนเหมือนกันโดนเหมือนกัน
เอาเหรออ๋อเดี๋ยวเราส่งให้ดูแล้วกันเขาก็ส่งหนึ่งสองสามเขาก็เลิกกัน
อืม อืม
หนูก็
สะใจ <laughs> เป็นนายฉา
ใช่หนูก็
แต่ว่าจริงๆเราถูกกระทำก่อนไม่ผิด
เราถูกกระทำก่อนเราไม่ผิดอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบโอเคตามนั้นเราก็
ไม่ผิดอ่า
ไม่มีแฟนมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนไปเป็นทหารจนไปอะไรอย่างเงี้ยเสร็จปุ๊บเราปลดทหารเสร็จเราก็มาเที่ยวกรุงเทพไง
อืม อืม
เพื่อนที่เรียนด้วยกันอ่ะเรียนจบแล้วมันก็มาทำงานที่กรุงเทพแล้วก็ยังมีเพื่อนคนนึงอะไรเพื่อนสนิทแต่ว่าคนนี้เจอกัน
อืม อ่า
ตอนแรกอ่ะเจอกันใน Facebook ก่อน
อ่า
เขาก็บอกอ้าวมาเที่ยวกรุงเทพหรออะไรเงี้ยก็ใช่เออ
อ่า อ่าอ่า
กินข้าวกันไหมเขาชวนอะไรก็แล้วไปดิไปดิไปกินข้าวกันอะไรเราก็อยากเจอตัวจริงเขาเหมือนกันแล้วเสร็จปุ๊บ
อ่า เออ
หนูก็ คุยกับเขาคุยกับเขาเสร็จเขาก็เลยแบบว่าอยากคบเป็นแฟนเสร็จปุ๊บก็แลกไลน์แลกเฟซกันเสร็จปุ๊บก็เริ่มคุยกันแล้วหนูก็บอกว่าหนูจะกลับบ้านเขาบอกว่าถ้าเป็นแฟนกันอ่ะอยากอยู่ด้วยกัน
อืม อืม อืมอืม
เออหนูก็เลย ได้เดี๋ยวไปเก็บของก่อน
อืมอืมเออเออเออ
เออ เออหนูก็โอเคว่ะ
เก็บกี่วันเก็บกี่วัน
สองวัน
<laughs>
สองวัน
ของทั้งหมดในชีวิตที่ผ่านมาสองวัน
เออ สองวันเสื้อผ้าเอกสารสมัครงานใบเรียนจบใบ
เออ
<laughs> นูบาบาบาเตรียมหางานเลย
ทุกสิ่งอย่าง ใจเรามันร่าน
ใจมันมันล้านแม่ เราต้องไปให้ถึง
<laughs> ใจมันได้
ได้
อ่าสองวัน
ที่สุด หนูก็หางานทำในกรุงเทพอะไรอย่างงี้ก็อยู่กับเขาจน
อืมอืม
ประมาณสี่ปี
โห
ใช่คบคนเนี้ยคนนี้นานที่สุดเลยนานสุดเลยแบบสี่ครบสี่ปีปุ๊บวันนั้นเนี่ยเดือนนี้เลยเดือนธันวาเนี้ยเขาดาว
นานนานสุดเลยเนาะเออ อืม อืม
หนูก็เย่เย่อ่ะแบบเขาดาวหนูก็เย่กับพี่ใหม่เลยพวกกับพวกพี่ใหม่อย่างเงี้ยไปกินเหล้ากันเสร็จปุ๊บห้าสี่สามสองจุดปุ๊ปุ้ง
อ่าอ่าอ่า อ่า
ไลน์มากูแล้วสวัสดีปีใหม่กูหรือเปล่าเธอเลิกกันเถอะ
เชี่ยใจร้ายอ่ะ
หนูแบบ อ๋อหนูเลยแบบเอาเป็นเหี้ยอะไรอ่ะ หนูก็งงหนูก็นั่งร้องไห้คนอื่นเขาเย้สวัสดีปีใหม่ค่ะกันอยู่อย่างเงี้ยพี่ใหม่ก็มึงเป็นไรอะอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเห็นเลยแบบอันนี้คือเรื่องจริงเพราะเพื่อนหนูอยู่ทุกคนอะไรอย่างเงี้ยหนูก็
เออ อ่า อืม อ่า
เออเลิกกันหนูก็เลยหนูก็เลยไลน์บอกมันว่า โอเคเดี๋ยวเธอกลับบ้านมาค่อยคุยกัน
อืม
เออพอตื่นเช้ามาเอ่ออีกประมาณสองสามวันมาเขาก็กลับบ้านมาใช่อย่างเงี้ย
อืม
เราก็เลยคุยกันว่าเธอพูดจริงหรออะไรก็เราก็นั่งคุยกันอย่างนี้เลยแบบปรับอันนี้เลย
อืม อืม
เขาบอกจริงอะไรอย่างเงี้ย
เกิดจาก
มันเกิดจากเวลาด้วยแล้วก็
มันนานแล้วใช่ไหม
อ่ามัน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 นานแล้วก็มีเรื่องงานเข้ามาเกี่ยวแล้วก็เรื่องของ
ตอนนั้นเป็นเป็นเป็น Powerpuff Gay ยัง
หนู อย่างนี้เลย เป็นแล้วเป็นแล้วเป็น
เป็นแล้วด้วย
Powerpuff Gay แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เริ่มเริ่มเป็นม้าม่วงแล้วอืม
เราก็อาจจะแบบ busy มากด้วยแหละ
แล้วเขาเหมือนเหมือนช่วงแรกๆเขา ทะเลาะกับหนูเรื่องผัวออกสาว ก็คือหนูเป็นผัวเขาอะไรหนูเป็นพวกเล็บเจลอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาเลยรู้สึกว่า
อ่า อ่า ออกสาวอืม
ช่วงนั้นเขาอาย ที่แบบ อุ้ยผัวกูแต่งหญิง
อืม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 
อะไรอย่างเงี้ย ช่วงนั้นก็เคลียร์กันจบไปแล้วก็อยู่ด้วยกันมาเรื่อยๆโดยที่ไม่ได้มีประเด็นนี้ขึ้นมาแล้วแต่แบบ มาอยู่มาช่วงนี้ที่มันมันรู้สึกว่าเขาไม่ไหวละมั้งอะไรอย่างเงี้ยแต่พอ
อืมอืม
มาจริงเราก็เลิกกันแต่หนูก็มีแมวอยู่กับเขานะแต่เราก็เลยคุยกันว่าหนูมั่นใจว่ามันไม่มีใครรักเธอเท่ากับฉันและไม่มีใครรักฉันเท่ากับเธอแล้ว
เท่ากับเธอเพียงแต่ว่าจังหวะชีวิตตอนนี้มันยังไม่ได้
ใช่ เราก็เลยบอกว่า เราเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้
อืมแล้วคนปัจจุบันนี้เจอยังไง
แต่เขา เจอกัน ใน ไอ จี หนูอะด้วยความที่หนูเล่น TikTok แม่ก็รู้ว่าเสร็จใช่ไหม
อ่าอ่า TikToker
แล้วทีนั้นหนูก็ปัด feed ไปเรื่อยๆแล้วหนูเห็น เด็กคนนี้เต้นคือเขาจะอ้วนๆขาวๆสเปคหนูคือคนอ้วนเสร็จปุ๊บเขาก็
อ่า
เต้นเพลงเฮอร์ไมโอน้องเออมันดูแบวมันดูน่าร
อ่า น่ารัก
ั กอะไรเงี้ยหนูก็เลยบันทึกคลิปเนี้ยเอาไปลง ไอ จี Story ตัวเองก็
ก็คืออ่อยเขาแหละ
เออ ก็คือลง ไอจี
โพสโพสให้เขาก่อนโพสให้เขาก่อน
ไอจีตัวเองใช่ เสร็จปุ๊บหนูก็อุ้ยน้องเขาน่ารักจังเลยอะไรเงี้ยโพสลงอะไรเงี้ยน่ารักจังอะไรเงี้ย
เออ อ่าอ่า
ก็สักพักใหญ่ๆเขาก็ ทักมา direct มาแบบอุ้ยขอบคุณนะครับพี่อะไรเงี้ยเออแบบอุ้ยเขาติดตามกูด้วยว่ะอะไรเงี้ยหนูก็เลยเข้าไปดูว่าเขาเคยมีแฟนนี่หว่าในช่วงนี้หนูก็เลยพิมพ์ไปแบบอุ้ยให้พี่ลบไหมเผื่อแฟนเราจะว่า
แชร์ให้ผม เออ อ่า มารยาเหมือนกันเนาะ
เอาเราไม่กล้าถามตรงๆว่ามีแฟนยังไงเดี๋ยวมันจะเสียมาดหล่อเราเออ
อ่าอ่าอ่า อ่าเออ
เดี๋ยวมันจะเสียมาดหล่อเราแม่อะไรเงี้ย
อ่าอ่า เออ เออเออพอปลดล็อกโควิดก็เจอเลย
เจอเลยเจอเลย
happy เลย
ตอนตอนโควิดก็ก็นัดเหมือนกันแหละตอนโควิด แล้วก็กลัวโรคทำไมแม่วัคซีนก็มี เออ
อ่ะอ่ะอ่ะร้องเพลงดีกว่า
เอ้
เออร้องเพลงก่อนนี่เตรียมเพลงอะไรมา
ย แม่
เออ
แม่มั่นใจใช่ไหมว่าอยากฟังเสียงหนู
อยากฟัง
โอ้โห
<laughs> ถูกคีย์อยู่นะเตรียมเพลงอะไรมา
เออ น้ำก็ไม่ดีเฮ้ย
เออ
ไฟบ่อยแม่
ฝ่ายแบบเพราะเรา
เพราะหนูเป็นเมนพีพี
เออ
เอ อแต่ร้องผิดถูกไม่รู้เหมือนกันขอดูเนื้อหน่อยนะ
<laughs>
ชอบหนู love เขามาก
อ่า
จริงๆเจอเลยเพลงนี้
เจอเคยเจอพีพีครั้งหนึ่งมันทักหญิงว่าอะไรวะแม่เอาน้ำแข็งมาถูหลังหนูหน่อย
โอ้โห หนูก็เจอหนูหนูประทับใจเขาอย่างหนึ่งเหมือนกันแบบตอนนั้นหนูไปทำงานของแอปแอปหนึ่งร่วมกับพีพีบิวกินอะไรอย่างเงี้ยอะไรเสร็จปุ๊บเขาทำผมอยู่อ่ะแม่เขาวิ่งออกมา
อืม อืมอืม อืม อืม
พี่ ม่วงอย่างเงี้ยหนูก็ตกใจเลัยหนูบอกเฮ้ยเขาเป็นใครอ่ะเขามาทักเราอ่ะไม่ไม่ด้วยความที่ว่าเขาอ่ะ
นางน่าร กน่ารัก เออ เออ พีพี
เออพีพีมีแบบแฟนคลับเยอะมากแล้วเขาเป็นคนดังมากแล้วเขาเราเป็น เอาง่ายๆลูกกระจอกอ่ะช่างทำผมก็วิ่งตามออกมาอุ้ยมาทำผมก่อนพี่ม้าม่วงเดี๋ยวหนูขอทำผมแต่งหน้าก่อนนะหนูถ่ายรูปด้วยนะอย่างเงี้ย
อืมน่ารัก
ตอนนั้นหนูแบบโอ้โหใจแบบสีชมพูโลกไปสีชมพูเลยแบบคือเราเราชอบเขามากอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วก็ได้ถ่ายรูปกันอย่างเงี้ย
น่ารัก น่ารักยิ่งคุยยิ่งสนุกเป็นเด็กที่คุยแล้วสนุกตลก
ใช่น่ารักจริงๆอ่ะ
ไหนลองให้ sample ให้ดูหน่อย
Fine boy fine boy yeah yeah
ใช่เพลงนี้ใช่ไหม ใช่ใช่ป่ะ
ใช่แม
โอเค
่
ใช่แหละไปค่ะ
เอ ย
เขาเขาดีดเขาเล่นดนตรีเขาเล่นดนตรี
อ๋อ อุ้ยหล่อนะน่ะแม่หล่อจัง
เออให้เขาถอดแมส
ถอดแมสหน่อยค่ะอีหล่อด้วยคิ้วหนา
Fine boy Fine boy ไป
Fine boy
อย่ามาเล่นกับไฟ ร้อนๆจะไม่ดีฉันกลัวจะไม่ปลอดภัยจะ save it for me
เธอเข้ามาเล่นเล่นกับใจแบบนี้ก็ไม่เอา 'Cause I'm a fine boy fine boy yeah yeah
หน้าตาอาจจะดูแบบน่ารักแต่หัวใจฉันบางทีก็ใจร้าย
ชอบหลอกเธอชอบทำให้รักใช่ไหม ได้สิ I'll tell you อะไร tonight break it up break it like a fire
เย้ ไป
ชอบเข้ามาล้อมาเล่นมาทำให้ใจฉันเพลอ
จงหยุดเอาไว้เก็บเอาไว้มันจะดูไม่ดีเก็บอาการเก็บเอาไว้โอเค
อย่ามาเล่นกับไฟ ร้อนๆจะไม่ดีฉันกลัวจะไม่ปลอดภัย Just stay away from me ถ้าเข้ามาเล่น
อุ้ยแม่ เล่นกับใจแบบนี้ก็ไม่เอาจะ Fine boy Fine boy yeah yeah
เต้นเต้นท่อนนี้เต้นเต้นเต้น ไปอย่ามาเล่นกับไฟ ร้อนๆจะไม่ดีเธอกลัวจะไม่ปลอดภัย Just stay away from me
เธอเข้ามาเล่นเล่นกับใจแบบนี้ก็ไม่เอา 'cause I'm fine boy fine boy yeah yeah
อย่ามาเล่นกับไฟ
มีคนขำ
ร้อนๆจะไม่ดีเธอกลัวจะไม่ปลอดภัย Just stay away
Away from me เธอเข้ามาเล่นเล่นกับใจแบบนี้ก็ไม่เอา
'Cause I'm a fine boy, fine boy, yeah, yeah.
Fine boy fine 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 boy yeah
Five boy, five boy.
Boy five boy five boy boy yeah yeah yeah
ได้ได้อยู่ได้ คักแหงคักแหงได้อยู่
เชื่อป่ะ
ไม่เชื่อ
โอ้ยเชื่อหน่อย ตอนแรกที่ติดต่อมา น้องบอกว่าเธอเขาจะเอาเธอไปร้องเพลงมึงมึงไปรับหรือยังอ่ะกูร้องไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าตาม feel เธออ่ะรับเลยมึงอะไรอย่างเงี้ย
ตาม feel
ไม่รู้ตอนแรกไม่รู้ว่า
อ่า
คือรายการแบบนี้ตอนแรกนึกว่าจะเอาไปร้องเพลงจริงๆอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
บ่ได้
บ่ได้นี่ก็ได้อยู่ได้อยู่แปลว่า
บ่ได้ แม่ได้อยู่ไม่อยู่ไง
ขอบคุณมากวันนี้นะคะที่มาร่วมรายการของเรา
ขอบพระคุณคุณแม่ที่เชิญหนูมาเหมือนกัน
ดีใจที่ได้เจอนะคะ
ดีใจเหมือนกันแม่
ขอมีความรักดีๆตลอดไปถ้าเกิดต้องมีปัญหาอะไรในอนาคตก็อย่าไปกินยงกินยา
ไม่สบายกินได้
เออไม่สบายกินได้แต่กินเป็นร้อยเม็ดอย่าไปกิน
กินกินวิตามิน ใช่กินวิตามินซีแทน
เออ
ผิวจะได้สวยด้วย
อ่ะขอบคุณมากเดี๋ยว
เออ
อี พี หน้าจะมาเจอกับใครฝากด้วยนะคะกับหญิงขอร้องนะคะวันนี้ขอบคุณมากๆขอบคุณม้าม่วงอีกทีด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะแม่
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
เอาจริงๆในตอนตอนแรกเลยที่เขามีความรักครั้งแรกแล้วเขาถึงขั้นแบบเสียใจไม่มีสติกินยาแบบว่าหวังว่าจะเออแบบฆ่าตัวตายอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆความรักครั้งนั้นอะพอถามเวลาจริงๆอะมันสามเดือนเองเนาะคือคิดดูสิว่าพลังงาน ความอกหักครั้งแรกมันมีพลังงานมากถึงขั้นที่แบบทำให้เราสามารถทำอะไรก็ได้โดยที่เราแบบ ไม่ทันคิดถึงผลที่จะตามมาอะไรเงี้ยค่ะ วันนี้ยังโชคดีนะคะที่กินไปแล้วแล้วมันไม่ได้มีเอฟเฟกต์มากแต่ว่าก็ก็เกือบเกือบที่จะแบบต้องเข้า ไอ ซี ยู เหมือนกันอะไรเงี้ยลองคิดดูว่าเฮ้ยถ้าการตัดสินใจของเราครั้งนั้นกับความรักเพียงแค่แบบ สามเดือนห้าเดือนหรืออีเวนต์ปีนึงมันก็ไม่ได้มากนะช่วงเวลาหนึ่งปีกับการใช้ชีวิตของเราทั้งตลอดชีวิตอะค่ะมันไม่ได้มันไม่ได้ยาวนานขนาดนั้นอะไรเงี้ยก็อยากให้ทุกคนหรือน้องๆหลายๆคนที่กำลังเริ่มมีความรักหรือกำลังเจอกับปัญหาความรักอยู่อะไรเงี้ยค่ะพยายามมองว่า เออมันมันอาจจะเป็นช่วงนึงของชีวิตคนเรามันต้องเจออะไรกันแบบนี้แหละอกหักมันอาจจะแค่แบบ เออเข้าใจมันยอมรับมันว่าแบบเออคนนี้มันอาจจะยังไม่ใช่ในช่วงเวลานี้อะไรเงี้ยแล้วก็ตามหาต่อไปบางทีเราอาจจะเจอคนที่ดีก็ได้ในอนาคต
หนูล้วงคอทีเนี้ยเข้าห้องน้ำล้วงล้วงล้วง ไม่ออกแต่เนี้ยนะเอาไงดีวะไม่กล้าบอกที่บ้าน
อืม
แล้วทีนี้ตอนนี้เวียนหัวจะหลับ
อืม
แล้วนี่หนูก็เลยแบบเดินเดินไปขึ้นที่นอนแล้วก็หลับที่บ้านมาอุ้ยไม่สบายเหรอไม่สบายเหรอลูกกินข้าวแล้วกินยาต่อนะอะไรเงี้ยแต่แต่
แต่บอกอีแม่กู
เออ
ไหลแล้วอยู่ในท้อง
แต่แน่ใจ กินไปลอยแล้ว